สวัสดีค่ะ หมอไก่ให้โชค ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอังคาร พุธกลางวันและวันศุกร์นะคะ กับเลขเด่นลาว งวดวันพุธที่ สิบแปด มกราคมเลขเด่นประจำวันเกิดนะคะ ได้รับโชคกันไปนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้เลขเด่น แปด หนึ่ง หก สาม เก้า จับคู่สามตัวเด่น แปด หนึ่ง หก แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก สาม หนึ่ง หก เก้า หก สาม เก้า หก สาม แปด สาม เก้า แปด สาม เก้า หนึ่ง และ เก้า แปด หก จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง แปด หนึ่ง แปด หก แปด สาม แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หก สาม หก เก้า และ สาม เก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ หรือรถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม คือสื่อนำโชคของคุณค่ะ และนอกจากนี้เลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่คุณอยู่อาศัย เลขที่ร้านค้า สำนักงาน ออฟฟิศ ที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ ก็เป็นสื่อให้กับคนวันอาทิตย์นะคะ เสริมดวง คนวันอาทิตย์นะคะ ทำบุญกับมูลนิธิ ร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึง เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งเจ็ดสองห้าสี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ ทำบุญกับวัด ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยนะ คืนวันก่อนเสี่ยงโชคนะคะ คืนวันก่อนที่คุณเสี่ยงโชคก็เป็นสื่อให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าหก ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่าน วันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้หากคุณมีลูกหลานเด็กเล็กสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซน ถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคุณจะมีโชคกับเด็กเล็กๆด้วย เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอังคาร ทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กหรือมูลนิธิเด็กบ้านเด็กธรรมรักษ์ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สามหนึ่งเก้าแปดหก ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท และนอกจากนี้หากคุณมีตาไข่ เลขธูปตาไข่ หากมีกุมาร เลขล้อประจำองค์กุมารคือสื่อนำโชคของคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวันทำบุญกับโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้าย อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ วันนี้คนวันพุธกลางคืนนะคะ เสริมดวงโดยการทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นเสริมโชคให้กับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่ง ห้า สี่ เก้า เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากพ่อคุณไม่อยู่ในอายุสุดท้ายของท่าน อย่าลืมนะคะ ทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์ สื่อนำโชคของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ หรือรถที่ถูกเฉี่ยวชน หรือรถที่กำลังเข้าซ่อมนะ โดยเฉพาะ อ่า คันที่ถูกเฉี่ยวชนทางด้านขวา คือสื่อนำโชคของคุณค่ะ หรือถ้าเดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถคันนั้นอาจเป็นสื่อให้กับคุณ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนดูข่าวเขาเสนอเกี่ยวกับข่าวอุบัติเหตุทางรถเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ นอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมานะในวันเสี่ยงโชค สองตัวท้าย สามตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดทศนิยมอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ หนึ่งหกสองสามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะ หากคุณมีบูชาพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภคนวันเสาร์นะทำบุญกับคนพิการ คนพิการแขนขา คนพิการดวงตา หรือทำบุญกับคนแก่ บ้านพักคนชรา บ้านพักบางแค เลขสลิปสี่ตัวท้ายอาจเป็นเสริมโชคกับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง เก้า หนึ่ง ห้า แปด สอง อย่าลืมนะคะ เวลาซื้อนะคะ ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด สื่อนำโชคประจำ